โอ้ มันจะขาดไหมเนี่ย
ไม่
ไม่รู้
ไม่
ลบลบเย้
ว่าจะจะการนี่เหรอ
โอ้ เออ
พบพบพบ
ไม่สนุกว่ะ ขออีกทีขออีกที เย้ โอ้โหอ่ะพอแล้ว
โอ้ยเดี๋ยว เราจะย้ายกัน
โอเค อ่ะ
เออ
โอ้ยเก่ง
เราเป็นเราจะดาว
โอ้ เก่งมา โอ้โห เจ็บไหมเนี่ย
เฮ้ยมากี่กัน
ไหนดูหอยหน่อย
เนี่ย
โหได้เยอะเลยปะ อืม ได้กินของอร่อยอีกแล้ววันนี้
เยอะ
ฮะ
ข้างบนนี่มีเยอะ
มีเยอะเหรอ เดี๋ยวรอบหน้าเราขึ้นไปข้างบนดีกว่า เฮ้ย
แม่เคลียร์แล้ว
นี่คือหอยที่เด็กๆหามานะครับทุกคน
นมาเดซอยามุซี่
ได้กุ้งด้วยเอากุ้งใส่ในนี้ กระด้อใช่ไหม
You know.
ภาษากะเหรี่ยง อันนี้โคล ภาษากะเหรี่ยงเรียกโคลนะครับหอย อันนี้กระด้อ
เออ
เล่นสนุกไหม
สนุก โอเค
หาหอยได้ยัง
หาได้เลยเมื่อกี้เลย
เอาอีกเอาอีกเอาอีกเยอะ อะไร
อันนั้นหาแล้วค่ะ
ขาด
ใช่
ต้องไปต่อ
รอบแต่ง
มีใครตกไหม
มีสิโตเยอะแยะเลย
อ๋อเหรอ ขึ้นหลายคนเหรอ
เขาคนละสองคนละสอง
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เด็กๆพามาแคมปิ้งนะครับ แคมปิ้ง มากินหอยหาหอย เอามาดูหอยนะ
ตัวตัวนี่
มาดูหอย อันนี้หอยนะครับที่เด็กๆหามานะครับเราจะต้มกินนะครับ ตอนนี้กำลังตีตูดหอยอยู่นะครับ
เออตัวป้ามาเกี่ยมา
แล้วก็ตอนนี้ เราก่อไฟแล้วนะครับกำลังต้มน้ำให้เดือดนะครับ สุมไฟก่อน
คุณโจทานอะไรเนี่ย คุณโจตัวอะไร
ต้มหอยไง
ไม่มีหอยเลยค่ะ
ไม่ใช่ก็อันนี้ใส่เครื่องเทศก่อนไง
ทำไมมัน
ต้องใช้หินใหญ่ๆอ่ะมันจะได้ตีแตกง่าย
อ๋อใหญ่เลย
ช่วยกันตีหน่อยแล้ว ฮะ
เย้คนละที่ ว้ายว้ายโยโย่โยโย
โอ้
โยโย่
大多你看那。
อย่าแบบแม่เก็บตัวจะหัวพี่ดีแบบ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ยังครับ เราจะกินได้ยังไงวะเนี่ย
ถ่ายครูตีอ่ะ
หัวเดี๋ยวก็ตีมือกูนั่นแหละ
โอ้โห
โอเคมาเดี๋ยวครูต้มแล้วนะ
ครับ
น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวใส่อันนี้ละ จะโอเค เรียบร้อยโอเคอันนี้ไปใส่ต่อ
ขอกินบ้าง
บวชอะ
นะ
ไอ้กี่ก็เลยหัวปวดนอกจาก
你把现在这个是不？
อืม
你都呀。
อืม
คุณนะ
อ่ะ เตรียมพร้อมกินได้
กูได้เสีย
กูจะใส่อีก อ่าลุยเลย
ตัวเนี่ย เนี่ย
อ่ะ
บัตรตัวเนี่ย
ดูดได้ไหม ดูดได้ไหม
ได้ได้
อ่าได้เหรอ อือหือ
บ้านดูไม่ได้ฮะ
ก็ไปตีตูดเอา ถ้าดูดไม่ได้
ปกติคือว่าอีก
ได้ปะ
กะเคลีเคเลยเวลาไปกินเบื่อหรอ
เออวิลคือว่ามี
โอเค
เดียบ้าง
อามาชูไม่กินนะ
มามาละคุจุง
ไปเลย ไม่กินนะ
กล้าขลิงนะ
โอเค
ว่าช่วยช่วยดีๆลุง
ประมาณรู้ด้วย
อิ่มแล้วไม่กินเหรอ จริงดิ
อีละ
ก็ตอนนั้นที่แบบว่ากดนะตอนนั้น
ไม่แบกแค่นี้พอเดี๋ยวเดี๋ยวครูทำให้มันเล็ก
ให้พระวาให้พระวาคุณโยให้พระวา
ๆอ่า
ให้พระวาถือ
โอเควันนี้กลับบ้านแล้วนะครับทุกคน ไป กลับบ้าน นะเดี๋ยวครูนี่ พรุ่งนี้มาอีกไหมพรุ่งนี้
อืม คุณโจหนูมา
ไม่มาเหรอ
เด็ก
หนูเปียกทาลุงทาตัวเลย
นะ
ไม่ถือ
เดี๋ยวครูถือเอง
คุณโจไปเร็วๆ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว ฮะ
ชอบดีอะเนาะ ได้ดูพัฒนาพัฒดูแลผ่านนะพระวาไปเร็วๆ
โอเคมาตรงนี้
คุณโจไปดิ
ระวังตกน้ำนะ
ไทยคุณ ไทยคุณนะเลย
นี่มาถ่ายครูก่อน
โดนไม่ดอก
คุณโจขาทำไมไม่พูดกันแล้วนะ
ไป เสื้อผ้าเยอะแยะเลย
หนูว่ามีคลีออทีเลยเป็นนายเอ
นะใส่ครูมา